พวกมึงชอบแดกเหล้ากันเพราะอะไรวะ เท่าที่กูสังเกตเนี่ยชีวิตของพวกมึงทุกตัวเนี่ยแดกเหล้ากันเป็นหลักมากกว่าการทำงานทั้งนั้น
เธอชื่ออะไรนะ
ชื่อไฟเลี้ยว
กินเป็นปะเนี่ย
ไก่แค่เบียร์ มีแฟนยัง
ก็หาอยู่นะ
เกิดมากูออกแค่สองครั้งเว้ย
ครั้งแล้วกับครั้งเล่า
ผู้หญิงนะแม่งถ้าคิดจะแรดนะแรดที่ไหนก็ได้เวลาไหนก็ได้พี่ผมว่าอีเลี้ยวแม่งนอกใจชื่อโจ้แน่ๆ
ความแรดของผู้หญิงอ่ะมันไม่ก็ไม่เกี่ยวกับการไร้น้ำยาอะไรของมึงนะเว้ยไอ้เหี้ยเจ็ด
อาชอนครับผม
มึงจะโทรไปหามันทำไมอีกคะนี่มึงเลิกกับมันไปสามรอบแล้วนะ
เธอจะให้เรารู้สึกยังไง ตอนเราเห็นเธออยู่กับไอ้เชี่ยนั่นน่ะ
ถ้ายอมรับเงื่อนไขฉันไม่ได้ก็ไม่ต้องคบ
ให้เธอได้กับเขา และจงโชคดี
แล้วนี่ตกลงเรายังไงกันเหรอ ยังเป็นแฟนกันอยู่ไหม หรือเป็นแค่เพื่อน เพื่อนที่มีเซ็กกันได้อะ
มันต่างกันตรงไหน แกจะต้องการคำว่าแฟนไปทำไม
ที่เธอไม่เอา
มันไม่มีหรอกในโลกนี้รักที่ไม่คาดหวังไม่ต้องการเป็นเจ้าของ แล้วใจที่มันผูกพันไปแล้วล่ะวะใครจะรับผิดชอบ
กูพูดกับมึงกี่ครั้งแล้วฮะว่าความรักที่ยั่งยืนบนโลกนี้มันไม่มีจริงหรอก
แต่ถ้าพวกมึงตายนะ กูนี่จะเป็นคนที่เหลือรอดคนเดียวเว้ย
โอ้ยนี่ก็รอดดิพอรถจะชนมันแม่งก็มีสัญญาณตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ให้เธอได้กับเขาและจงโชคดี อย่ามีอะไรให้เสียใจ ส่วนตัวฉันจะลืมว่าเคยร้องไห้ ลืมว่าเคยต้องเป็นใคร ที่เธอไม่เอา